สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar วันนี้ผมตระกูลเลเทมิตนะครับพาคุณผู้ชมเนี่ยมารับชมการรีวิว Toyota Fortuner Leader S นะครับรุ่นย่อยใหม่ที่เป็นตัวเริ่มต้นราคาต่ำที่สุด ตอนนี้หลายค่ายเลยก็เล่นตัวเริ่มต้นกันเอาราคามาสู้มีการลดราคาลงมาบ้างในบางค่ายนะครับ Toyota ตอบรับตลาดด้วยวิธีการเสริมรุ่นนี้เข้ามา สำหรับคนบ่นน่ะโอ้ยมันเก่าแล้วโอ้ยนี่ไม่นี่ก็ไม่มีแน่นอนไม่ซื้ออยู่แล้วเขาก็จะรอตัวใหม่เขาก็จะรอคู่แข่งขันเขาก็จะรอนู่นนี่นั่นแต่แน่นอนครับว่าก็มาตอบโจทย์คนที่แบบไม่รอและจำเป็นต้องใช้รถโตโยต้าตอบโจทย์ตรงนั้นสำหรับ Leader S อาจจะต้องพูดไปถึงคนที่มองเห็นความสำคัญในการใช้รถเลยอาจจะเป็น volume ที่น้อยลงแต่ว่า Toyota เองก็ต้องการที่จะเจาะกลุ่มลูกค้าตรงนี้แหละ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,239,000 บาทนะครับก็ต่ำลงมาจากเกรดเริ่มต้นเดิมก็คือ Leader G เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 160,000 รุ่นนั้นเขาจะประมาณ 1,400,000 บาทนะครับแล้วก็ท็อปสุดเลยเนี่ยก็จะมีเป็นรุ่น V ใช่ไหมแล้วก็ V ขับ 4 V ขับ 4 เนี่ย 1.6 ล้าน อันนี้คือ Leader นะยังไม่ใช่ Legender ยังไม่ใช่ GR Sport GR Sport ท็อปสุดแล้วก็มา Legender แล้วก็มี Leader นะครับตอนนี้ก็เท่ากับว่า Leader เนี่ยแยกรุ่นย่อยทั้งหมด 4 เกรดด้วยกันอันนี้เป็นเกรดเริ่มต้นปัจจุบันครับเศรษฐกิจไม่ดีเนาะค่ายรถยนต์เนี่ยยอดหายกันเยอะก็มีการส่งเสริมแคมเปญมีการแซมรุ่นย่อยต่างๆออกมานะครับในตลาด PPV เองหรือว่ากลุ่มของรถยนต์อเนกประสงค์เองเนี่ยก็มีการแข่งขันกันนะครับโดยที่ตัวเริ่มต้นที่ราคามันไม่สูงมากนักเนี่ยมันก็น่าจะเป็นโจทย์ที่ทำให้คนเอื้อมถึงได้ง่ายแล้วก็พอราคามันไม่สูงเกินเนี่ยเวลาไปเข้าไฟแนนซ์มันก็น่าจะทำให้ไม่ต้องใช้เงินดาวมากมายนักนะครับเพราะว่าราคาตัวรถมันค่อนข้างที่จะย่อมเยาวกว่านะครับตอนนี้หลายค่ายเลยก็เล่นตัวเริ่มต้นกันเอาราคามาสู้มีการลดราคาลงมาบ้างในบางค่ายนะครับโตโยต้าตอบรับตลาดด้วยวิธีการเสริมรุ่นนี้เข้ามาก็มีข่าวมาสักระยะแล้วก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเดี๋ยวจะมาไล่เรียงว่า Leader S เนี่ยรุ่นนี้ให้อะไรมาบ้างเพียงพอไหมต่อการใช้งานเบื้องต้นครับเครื่องยนต์เป็น 2.4 ลิตรเทอร์โบดีเซลให้พละกำลังอยู่ที่ 150 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตรคู่แข่งหลายๆเจ้าตอนนี้ตัวเกรดเริ่มต้นนะถ้าเราไม่นับก่อนหน้าที่เขาจะอัปเดตกันนะตอนนี้นี่เขามีพละกำลังเนี่ยไม่ด้อยกว่าทางฝั่งของ Toyota Fortuner 2.4 แล้วนะเอาภายนอกก่อนภายนอกเนี่ยมันได้ถูกปรับปรุงหน้าตามาสักพักแล้วสำหรับ Leader พอมาเป็นรุ่นย่อยเริ่มต้นใหม่เนี่ยก็จะตัดเรื่องของระบบ Adaptive Cruise Control นู่นนี่นั่นนะครับ Blind Spot ไม่มีกล้องรอบคันไม่ได้แต่ว่าที่ยังดูหล่อเนี่ยเพราะว่าด้านหน้ามันจะเหมือนกับพวก Legender แล้วไงแล้วก็ไฟหน้าครับไฟหน้านี่แหละที่จะต่างจากพวก Legender คือ Legender เขาก็จะมีแถบ Daytime Running Light ที่มันสว่างวาบกว่านะครับเส้นสายแตกต่างกันแต่ตัว Leader ของเขาเนี่ยจะเป็นแนวเส้น Daytime Running Light เส้นเดียวเป็น LED แนี่ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับยังคงให้ไฟหน้าเปิด auto มาแต่ไฟสูง auto ไม่ได้แล้วก็โลโก้ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวพื้นฐานเราจะไม่ได้เห็นงานที่มันเป็นงานแบบเหมือนงานอะคริลิกเนาะก็จะเป็นโลโก้นูนขึ้นมาเลยนะนี่ฮะตำแหน่งที่เคยติดตั้งกล้องก็จะไม่มีสำหรับกล้องทางด้านหน้ามีให้เลือก3สีเท่านั้นสำหรับเกรด Leader S นะครับก็คือมีดำมีขาวมุกแล้วก็มีเทามีแค่นี้นะไม่มีแดงให้เลือกแล้วก็ด้านหน้าของเขาเนี่ยพอมันได้รับการปรับให้เหมือนกับ Legender ก็จะเป็นงานสีดำถ้าเราเลือก Fortuner สีดำมันก็จะกลืนก็จะดูดุหน่อยแต่ก็ยังมีงานแซมที่เป็นงานสีเงินบริเวณด้านล่างซื้อ Fortuner 2.4 ลิตรเกรดเริ่มต้นในช่วงปลายโมเดล คือตอนนี้ครับมันก็มีข่าวคราวนะครับว่า เจเนอเรชันใหม่ที่มีโอกาสจะเปิดสักปลายปีหน้าอย่างเงี้ยครับ อาจจะยังใช้แพลตฟอร์มเดิมนะยังอยู่ในโครงการ IMV ถ้าเราเทียบเคียงนะครับ IMV เนี่ยมันตั้งแต่ Fortuner โฉมอะไรโฉม Vigo เปิดตัวครั้งแรกประมาณสัก 2547 ท่านนับ2 Generation จนถึงปัจจุบันขายกันไปแล้วนะครับ เท่าที่ Toyota แจ้งตัวเลขผมประมาณสัก 400,000 กว่าคันนะครับ Fortuner อย่างเดียวนะ ทุกเกรดของ Fortuner 2 Generation นะครับ ถ้าต่อไปถึงตัวต่อไปนะครับ ถ้ายังอยู่บนพื้นฐานนี้ก็น่าจะเป็นการปรับปรุงเรื่องของ body การตกแต่งภายใน แล้วก็ระบบควบคุมการใช้งาน แล้วก็ขุมพลังนู่นนี่นั่น Fortuner เนี่ยไม่ว่าคุณจะซื้อตั้งแต่แรกนะครับ หรือว่าซื้อช่วงปลายโมเดลก็ตาม คือมันเป็นรถที่แบบคนน่ะคำนึงถึงเรื่องการขายต่อ Fortuner อาจจะไม่ใช่รถที่แบบขับแล้วสบายนะครับพวงมาลัยก็ยังเป็น Rack and Pinion Power ผ่อนแรงด้วยไฮดรอลิก มันก็ยังมีน้ำหนักเยอะนะครับวันนี้เนี่ยถ้าเราจะเอารถที่พวงมาลัยสบายเนี่ย Fortuner ไม่ใช่แบบนั้น แต่ก็เป็นรถที่พวงมาลัยซับแรงสะเทือนดี อาการสะเทือนสะท้านขึ้นมาบนผิวถนนเนี่ยไม่เยอะ แต่ว่าวงรอบพวงมาลัยการบังคับควบคุมคือไม่แย่ แต่ว่าเวลาแก้อาการ เวลารถเสียอาการจะรู้สึกว่าพวงมาลัยมันหนัก
ผมแค่จะไม่ค่อยชอบเรื่องเนี้ยเรื่องพวงมาลัยที่มันหนักในยุคนี้นะครับ ผมว่ามันทำให้การเปลี่ยนเลน การยูเทิร์นการ ขับรถใน เส้นทางที่มีการจราจรหนาแน่นอ่ะ มันเมื่อย มันเหนื่อย มันล้า มันไม่อยากออกจากบ้าน ก็เพราะพวงมาลัยที่มันยังไม่ได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า นะครับ คือผมเคยลองขับพวงมาลัยไฟฟ้าของ Toyota แล้วที่เป็นตัว พวกเนี้ยพวกกระบะพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็คือตอนที่มันเป็นต้นแบบของพวกรถยนต์รุ่นใหม่ของเขานะครับ อย่างเช่นไอตัว Hilux BEV อย่างเงี้ย อันนั้นเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ เนี่ยทรงพวงมาลัยเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ โอ้แต่ขับนี่แบบ feeling ความเบาความเนียนนะ ดีขึ้นเลยอ่ะ ก็เลยแบบอยากให้ เปลี่ยนเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าได้แล้วเพราะว่าผมเข้าใจว่าคนขับ Fortuner เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเกรดไหนก็ตามนะผมว่าเขาอยากได้ความสบายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ พวงมาลัยของ Fortuner ตอนนี้ครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งขันเนาะ คือของเขาน้ำหนักเยอะสุดถ้าลดเรื่องของน้ำหนักลงไปได้ นะครับแต่ยังคงต้องให้มันขับดีอยู่นะ ผมว่ามันก็จะเป็นรถที่แบบขับสบายขึ้นด้วยนะครับ
ตัวนี้ช่วงล่างมาก็มีความนุ่มนวลครับล้อยางของเขาเองเนี่ยถ้าเรามาดูเนี่ย จะได้ล้อแม็กแบบลายไม่ได้โดดเด่นแต่ผมว่ามันออกไปทางดูออฟโรดนะไซส์มันไม่ได้ใหญ่ไงมัน17นิ้วให้มาเป็นสีเทาแล้วก็ปัดเงาเป็น two-tone เนี่ยแล้วก็ดูดิ ฝาปิดดุมล้อมองอ่ะ ในรูปนะกับมองไกลๆนะเฉยๆ แต่มองใกล้ๆอ่ะดูดีคุณภาพสีดีมาก17เนี่ยจริงๆเราเปลี่ยนยางนะเราลุยได้เลยแต่ที่เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะครับแม้ว่าต้นทุนมันคงแบบไม่ได้เยอะหรอกนะครับแต่ว่าเซอร์ไพรส์คือให้ยางลุยมาเลยนะอาจจะไม่ได้ลุยจ๋าแต่นี่ AT นะครับ Bridgestone Dueler AT แม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวใหม่ 002 แต่ผมว่าดอกเนี้ย ลุยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับอเนกประสงค์ ตัวนี้นะแล้วก็ถ้าขับไม่แต่งอะไรใช้ได้เลยแต่ถ้าเกิดจะแต่งจะอะไรเพิ่มเติมก็ได้อีกนะครับใส่กันได้หมดใส่ยัน120ได้เลยติดรถจากโรงงานเป็นไซส์265 65 R17 ก็บางคนอาจจะรู้สึกว่า17เล็กไปไหมนะแต่ถ้าสายออฟโรด17นี่โอเคเลยหรือจะขยับเป็น18ก็ยังได้อยู่นะครับยังมีความนุ่มนวลให้ได้ใช้ช่วงล่างด้านหน้าก็เหมือนเดิมนะครับ double wishbone ด้านหลังเป็น coil spring 4 link จุดยึด4จุดคิ้วซุ้มล้อเป็นสีดำด้านกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นแบบ LED อยู่แล้วไม่มีกล้องทางด้านข้างเนาะ มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถครับ บันไดข้างสีดำเป็นดำด้านดิสเบรก4ล้อคือถ้าเราจะไปถามหาความทันสมัยของ Fortuner เนี่ย ตอนเนี้ย คุณต้องรอ รุ่นใหม่ไปเลยแต่ถ้าคนมองว่าเน้นรถใช้งานต้องการ PPV ต้องการรถอเนกประสงค์ช่วงล่างระยะความสูงจากพื้น ground clearance ที่สูงลุยได้เผื่อน้ำท่วมบ้างเผื่อต้องเจอเส้นทางทุรกันดารถนนอาจจะไม่ดีมีลูกรังบ้างมีถนนที่มันชำรุดบ้างพวกช่วงล่าง PPV หรือว่ากระบะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นั่งสบายหรอกเราก็อาจจะอยากได้รถที่มันช่วงล่างเนี่ยดีกว่าพวกกระบะขับ2ยกสูงก็เลือกเป็น Fortuner ก็จะได้ความนุ่มนวลเก็บอาการได้ดีต้องการรถที่ยังมีความทนทานของช่วงล่าง Fortuner เนี่ยก็จะตอบโจทย์ตรงนั้นวันหนึ่งครับใช้งานไปสัก2ปี3ปีอยากจะเปลี่ยนรถก็ได้หรือเป็นรถที่แบบใช้งานกันหลายคนมีลูกน้องมีทีมงานใช้ด้วยอาจจะไม่ต้องเอาตัวท็อปเลือกรุ่นนี้1.2 ล้านได้ PPV ได้ความอเนกประสงค์ละได้เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรจริงๆก็ไปอัพไปจูนกันได้เพิ่มเติมนะครับแต่ว่าเดิมๆเนี่ยสำหรับผมนะครับอาจจะดูไม่เป็น feeling ที่มันกระปรี้กระเปร่าในยุคนี้เท่าไหร่พอมันเป็น 2.4 ลิตรแล้วมันมาแบกตัวถัง Fortuner ผมว่าเกียร์เนี่ยมันก็ต้องรอจังหวะรอรอบหน่อยเวลา test คันเร่งเนี่ยนะครับจะรู้สึกว่ามีอาการที่แบบ มันช้าไปนิดนึง นะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ในกระบะมันเบากว่าโดยเฉพาะถ้าเป็นตัวเตี้ยนะครับมันพอมันไหว
เนี่ยเวลาเราเทคันเร่งเห็นไหม เสียงเครื่องมัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดังลั่น แต่ก็จะรู้สึกว่า มันไม่ได้ถึงขั้นแบบไปบูทอะรูดเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับ เนี่ยฮะเรากดเต็มเท้าเนี่ย <laughs> รอบเครื่องก็เกือบ 4,000 รอบอะนะครับประมาณ 3,900 รอบเวลาเราเทคันเร่งนะครับ
ก็จะรู้สึกไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดใช้งานเดิมๆ ถ้าขับจนชินแล้วไม่ได้เป็นคนขับรถเร็ว แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบต้องการกระแทกคันเร่งตลอดเวลานะครับ ผมว่าก็เพียงพอต่อการใช้งาน ได้ในเรื่องของศูนย์บริการ ได้ในเรื่องของอะไหล่นะครับ ใช้งานได้ยาวๆ อาจจะต้องแบบพูดไปถึงคนที่มองเห็นความสำคัญในการใช้รถเลยอ่ะอาจจะเป็น volume ที่น้อยลง แต่ว่า Toyota เองก็ต้องการที่จะเจาะกลุ่มลูกค้าตรงนี้แหละสำหรับแบบคนบ่นอ่ะ โอ้ยมันเก่าแล้ว โอ้ยนี่มันนี่ก็ไม่มี โอ้ยเบรกมืออย่างนั้นนะครับ คือแน่นอนไม่ซื้ออยู่แล้ว เขาก็จะรอตัวใหม่ เขาก็จะรอคู่แข่งขัน เขาก็จะรอนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ แต่แน่นอนครับว่าก็มาตอบโจทย์คนที่แบบไม่รอและจำเป็นต้องใช้รถโตโยต้าตอบโจทย์ตรงนั้นสำหรับ Leader S นะครับ ก็1.2 ล้านขายความเป็น Fortuner ระดับหนึ่งนะครับ Branding Fortuner แล้วก็ข้าวของที่ให้มาเนี่ยบางอย่างอาจจะไม่โดดเด่น อาจจะโดดเด่นบางเรื่องก็คือเรื่องของดีไซน์เรื่องของรูปโฉมนะครับ มันก็จะมีหลายอย่างครับ เช่น Push Start ไม่ได้นะ เป็นกุญแจนะครับ เป็น jack key นะครับ แล้วก็มีรีโมทด้วยในตัวก็คือปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถ หรือว่าการตกแต่งบางจุดที่อาจจะเป็นพวกงานโครเมียม หรืองานสีเงินอย่างเงี้ยภายในแดชบอร์ดนะครับก็อาจจะมีการไม่ตกแต่งนะครับทำมาเป็นสีดำล้วนๆก็มียังดีนะ ไม่ตัดไฟตัดหมอกนะ ยังให้ไฟตัดหมอกเป็น LED มาภายนอกก็ถือว่าดูดีแหละ ไฟท้าย LED ไฟเลี้ยวไม่ได้เป็นแบบ sequential เนาะแต่เป็น LED นะ อักษร Leader นะครับ อักษร Fortuner ทำมาเป็นสีดำแถบ background ก็สีดำด้วยนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 เสาอากาศ shark fin ยางอะไหล่
ให้เป็นล้อกระทะ
ได้กล้องมองหลังนะ แล้วก็ที่ไม่ได้คืออะไร นี่ไง ฝาท้ายไฟฟ้าไม่ได้นะครับ ได้แค่โช้คผ่อนแรง เกรดนี้ก็ตัดเบาะหนังไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเบาะผ้า จะเป็นเบาะผ้าแบบสีเทา มันจะไม่ดำสนิท มันจะออกเป็นเทา แล้วก็มีลายตรงกลาง ภาพรวมถือว่าโอเค ก็ได้ประมาณนึง ตัวรถได้หน้าจอ touch screen นะครับ ก็ดูไม่ค่อยทันสมัยละ แต่ว่าก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ก็ไม่มี USB Type C นะ มีแต่ Type A ผมว่าอันนี้ก็ จริงๆ ให้มาสักช่องมันก็ไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง แอร์ได้ Air Auto แยกฝั่งซ้ายขวานะ ปรับแรงลมอะไรก็คงไม่ต้องบอกกันแล้วเนาะนะครับ ทางด้านหลังนะ ปรับทิศทางลม ความแรงของลมนะครับ ไล่ฝ้าหน้าหลังเนาะ อันนี้ปุ่ม auto ช่องใส่ของตรงนี้ ตัวบนเขามี wireless charge ตัวนี้ไม่ได้นะ ช่องวางแก้ว คอนโซลกลาง 2 ตำแหน่ง พร้อมกับฝาปิด การตกแต่งก็จะเป็นงานอย่างเงี้ยครับ เป็นสีดำนะ จะไม่ถึงขั้นแบบดำสนิท ตกแต่งด้วยงานที่เป็นฐานเกียร์สีเงิน มี Eco Mode มี Power Mode นะครับ ปุ่มปิด Traction พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านยูรีเทนนะครับ ไม่ได้เป็นหุ้มหนังเดินได้นะ เป็นพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้าย ปรับ volume ปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุคำสั่งเสียงนะครับ เมื่อเชื่อมต่อกับมือถือ วางสายรับสายโทรศัพท์ ตัวนี้จะไม่มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ จะไม่มีคันก้าน
ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นสวิตช์ในการที่จะปรับดูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ คันนี้เนี่ยถ้าใช้งานในเมืองนะครับ 10 โลลิตร ถ้าหากว่าขับ cruising นะครับระยะทางผสมนะครับในเมืองบ้างนอกเมืองด้วย อัตราความประหยัดจะประมาณสัก 14.3 กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าเคลมจาก Eco Sticker นะ ใช้งานจริงๆก็ 12 แล้วกัน แต่ถ้าคุณเป็นคนแบบเท้าช่างทอง ชอบ challenge ตัวเอง มันก็ทำได้แหละ 15 อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าต้องการประหยัดนะครับ ถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบ take คันเร่งนะแซงบ่อยๆ กระทืบคันเร่งนะเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวอะไรเงี้ยมันก็จะมีอัตราความประหยัดให้ได้ใช้งาน แต่เครื่องยนต์เล็กอะครับถ้ามันไม่ได้ให้แรงม้าแรงบิดมาเยอะนะครับเวลาที่เรา take คันเร่งไปกว่าที่รถเนี่ยจะลอยตัวนะครับกว่าที่จะแบบทำให้ภาระของเครื่องยนต์มันน้อยลงอะมันก็จะต้องใช้รอบเครื่องยนต์ที่สูงไปสักระยะหนึ่งมันกินน้ำมันตรงนั้นแหละแต่ตัวรถเนี่ยมันเป็นหัวฉีด IR นะครับแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร ข้อดีคือถ้าหากว่าคุณขับเท้านิ่งอ่ะ มันจะประหยัด เพราะว่าถ้ามันรู้ว่าตอนนี้เราไม่ได้ขับแบบกระแทกคันเร่งมากมายนักนะครับแล้วก็เป็นการวิ่งยาวๆนะฮะมันจะรู้เลยว่าไอ้คุณเนี่ยเป็นคนสไตล์แบบว่าไม่ได้ใช้คันเร่งเยอะ มันก็จะ คุมการฉีดจ่ายน้ำมันเนี่ยให้ละเอียด แล้วมันเป็นหัวฉีดแรงดันสูงอยู่แล้วนะครับก็รับแรงดันสูงถึง 250 เมกะปาสคาลอยู่แล้วก็น่าจะเป็นมาตรฐานของรถยนต์ยุคใหม่ นะครับตัวนี้ได้กล่องเก็บแว่นเนาะได้ไฟส่อง แผนที่แต่ที่ไม่มีนะ เนี่ยถ้ามีจะน่าใช้ขึ้นเยอะนะครับก็คือไม่มีนี่ กระจกนะ ให้ฝั่งนี้ฝั่งเดียว แต่ไม่มีไฟนะ แล้วก็กระจกตัดแสงไม่ได้นะครับ ไม่ได้เป็นแบบออโต้นะแต่ได้เป็นแบบธรรมดาก็ยังดียังได้ธรรมดามาเบรกมือนี่เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับแน่นอนตัวท็อปยังไม่ได้ และตัวนี้มันจะไปได้ได้ยังไงใช่ไหมฮะวัสดุบุนุ่มมีมาให้ตรงกลาง พร้อมกับ กล่องเก็บของเฮ้ย ตัวนี้ก็ไม่มีนะตัวนี้ไม่ได้ช่องแอร์ที่ มันยิงความเย็นเข้ามาข้างใน พลาสติกนะครับมีบุตรงนี้มาเพิ่มหน่อยมาตรวัดเรือนไมล์นะครับเป็นดิจิตอลนะครับตรงกลางก็บอกข้อมูลการขับขี่ตามระยะทางการใช้งานต่างๆนะครับก็น่าจะคุ้นชินกันดีเนาะแล้วก็จะเป็นแถบตรงกลาง2แถบเรือนแสงหน่อยนะครับเป็นตัวคั่นส่วนฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นวัดรอบวัดอุณหภูมิส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นมาตรวัดความเร็วแล้วก็ปริมาณน้ำมันภายในถังนะครับมีช่องวางแก้วอยู่ใต้ช่องแอร์2ฝั่งซ้ายขวาเบาะเป็นเบาะผ้านะเห็นไหม บางคนก็จะรู้สึกแหละอุ๊ยมันไม่หรูหราเนาะ แต่เขาก็ให้เนื้อผ้ามาดีนะไม่ปรับไฟฟ้าด้วยตัดออกไปนะครับตัวนี้ไม่ได้บอกปรับไฟฟ้านะครับเป็นปรับมือชักเขย่อไปแล้วก็ถุงลมครับ ถุงลมคู่หน้า side airbag นะ ม่านถุงลมแล้วก็ถุงลมนิรภัยที่หัวเข่าอันนี้ให้เยอะนะครับกระจก auto ขึ้นลงแค่ฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนี่ที่เหลือเป็นกระจกไฟฟ้าเฉยๆนะครับไม่ได้ auto ขึ้นลงตัวนี้มาพร้อมกับมาตรฐานยูโร 5 อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะมีปุ่ม DPF นะครับเวลามันทำงานอ่ะมันจะขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าจอว่าตอนนี้มันกำลังทำงานอยู่บางทีเนี่ยบางคนอ่ะอาจจะแบบไม่ค่อยได้ใช้รถในช่วงนี้ ขับ ไม่เร็วมากไม่ไกลมากรอบเครื่องยนต์ไม่ได้แบบสูงเท่าไหร่ความร้อนสะสมยังไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะครับบางที เขม่ามันอาจจะแบบเยอะ มันก็จะมีการแจ้งเตือนให้เราเนี่ย เผาเขม่านะครับแต่โดยปกติถ้าใช้งานทั่วไป มันเผา auto อยู่แล้วก็จะมีคำอธิบายนะครับบอกการใช้งาน DPF อยู่ที่ด้านข้างของแผงประตูมือจับต่างๆก็มาเต็มนะแต่ขาดหายบริเวณเสากลางไม่มีเบาะแถว2พอเปลี่ยนมาเป็นเบาะผ้านะผมว่าฟองน้ำก็ตึงพอมันตึงอ่ะแล้วเบาะผ้ามันแนบอ่ะมันแนบกับตัวฟองน้ำมากมันก็เลยทำให้มันเหมือนมันรับสรีระเราดีนะครับแต่มันจะไม่ได้นุ่มนะครับมันไม่ได้นุ่มแบบคู่แข่งหลายๆเจ้าเขานุ่มนะเบาะหนังสมัยนี้เนี่ยแม้ว่าข้างนอกเนาะจะเป็นหนังนะแต่ใต้ด้านล่างอ่ะมันจะมีเหมือนฟองน้ำบางๆตรงนี้มันก็ช่วยได้แต่อันนี้คือมันเป็นผ้ามันก็จะมีความตึงความเรียบความกระชับของผิวนะครับพนักพิงเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเหมือนมันสั้นไปนิดนึงก็อย่างตอนนี้นะครับน้องผม2คนนั่งเบาะนั่งแถวที่2ตัวนี้มันก็จะเป็นเบาะผ้าแหละมันก็จะมีอาการผมว่าผมพอจะเดาอาการที่เขารู้สึกออกเลยว่าถ้าเจอรอยต่อนะมันจะมีอาการกระแทกของตัวรถใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะไม่ได้กระแทกจนกระทั่งแบบเรารู้สึกว่ามันแข็งอ่ะ แต่เราก็จะรู้สึกว่ามันกระทันขึ้นมาบางๆนะครับปึ๊กๆอะไรเงี้ยมันเป็นอาการตัวรถแหละ จะให้มันนุ่มเป็นพรมเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่แบบพวก MPV นะไซส์ใหญ่นะครับ ก็จะยังสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้สำหรับเบาะแถวที่2นะครับก็จะมีที่แขวนของมาให้2ฝั่งนะครับรองรับน้ำหนัก4กิโลกรัมมี power outlet มาให้12โวลต์120วัตต์และมีปลั๊กไฟขนาด AC 220โวลต์100วัตต์ อันนี้แหละที่ถูกใจ คือตัด <laughs> คือ USB Type C ไม่มีแล้วก็ตรงเนี้ยไม่มี USB เลยแต่ให้ปลั๊กไฟมาเว้ย มีที่เท้าแขนให้พร้อมกับที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่งนี่ก็จะเป็นช่องแอร์ผมชอบช่องแอร์ของ Fortuner อย่างหนึ่งสำหรับช่องแอร์ตอนหลังนะผมว่ามันอยู่อย่างเงี้ยมันง่ายคือมันเป็นการออกแบบที่ก็ดูไม่ได้ยากเย็นอะแต่ในขณะเดียวกันการใช้งานก็ไม่ได้ยากเย็นไปด้วยคือมันเป็นรถแบบ ง่ายๆอะไม่ต้องมาคิดเยอะนะครับเห็นปุ๊บจับมาปรับแล้วอะโดนตัวเราไหมวะอะโดนแล้วอะจบเนี่ยมันแค่นี้ไม่ต้องออกแบบพิสดารอะไรเงี้ยมันก็จะมีข้อดีข้อด้อยบางคนอยากได้อะไรหวือหวาก็จะอีกแบบหนึ่งปรับแรงลมปรับได้ ลมมันไปอยู่ข้างหลังด้วยนะมันเป่าออกมาจากด้านข้างของที่นั่งแถวที่3ด้วยเบาะรองนั่งมันจะสั้นสักนิดนึงพื้นที่วางขาถ้าเราไม่ได้มีคนนั่งแถวที่3อย่างเงี้ยโอเคขยับขานะครับปรับอิริยาบถต่างๆทำได้ดีนะครับแต่ถ้าหากว่ามีคนนั่งแถว3หน่อยก็สไลด์ไป เนี่ยประมาณนี้ ก็ยังนั่งได้ นะครับก็ยังนั่งได้เบาะแถว 3 พับแบบตลบนะครับได้ทั้ง สองฝั่งนะครับแยกพับได้ 60-40 นะฮะ Fortuner เป็นเบาะแบบแขวนนะก็รอดูถ้าหากว่าแพลตฟอร์มไม่เปลี่ยนเนี่ยมันจะสามารถพับได้หรือยังหลายๆคนสงสัยผมก็สงสัยเหมือนกันเอนได้ยังไงต้องเอนนะครับไม่เอนนี่นั่งลำบากเลยผม174เนี่ยยังพอได้แต่ถ้าคนสูงสักตั้งแต่178ขึ้นไปนะครับยัน180 180 กว่านี่ก็ไม่ได้แนะนำแต่ว่าอันนี้ก็คือมานั่งให้จริงๆก็เคยนั่งกันแล้วนะครับแต่ว่า รื้อฟื้นความทรงจำกันหน่อยจุดยึดเบาะเด็ก ISOFIX มีเป็นมาตรฐานอยู่แล้วเขาก็จะไม่ติดหรอกถ้าไซส์อย่างผมนะ ขยับแข้งขยับขาได้บ้างนะครับเบาะก็ไม่ได้ถึงขั้น ว่าแถว 3 จะแย่ ที่สุดในคลาสนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ถึงขั้นนั่งสบายที่สุดนะครับมีเจ้าอื่นที่เป็นคู่แข่งขันกันเนี่ยเขาแถว 3 นั่งสบายกว่าพื้นที่เก็บของมันอาจจะน้อย Fortuner เนี่ยไม่ใช่รถที่แบบฐานล้อยาว body ก็ไม่ได้ยาวมากนักนะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งขันในปัจจุบันฉะนั้นเนี่ยพื้นที่เก็บของเนี่ยถ้าเราจะอัดยัดกันเต็มๆเนี่ยมันก็ได้ระดับหนึ่งเพราะห้องโดยสารก็จะไม่ได้กว้างขวางเนาะถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะเขาใหญ่แต่พอเดี๋ยวนี้คู่แข่งขันเขาก็ปรับตัวปรับโครงสร้างปรับฐานล้อกัน body เขาใหญ่ขึ้นนะครับก็รอดูว่าจะแก้ลำเรื่องนี้อย่างไรตัวนี้ก็คือเป็นช่วงของการขายช่วงปลายก็ต้องรอดูว่า Leader S เนี่ยมันยังน่าสนใจแค่ไหนฝากไว้เลยเผื่อแบบว่าคนทำ Product จะยังพอมีโอกาสในการจัดเรื่องของ option สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับอย่างเช่น USB ทางด้านหลังนะควรมีนะปลั๊กไฟทางด้านหลังถ้าเพิ่มขึ้นมาได้อีกสักหน่อยผมว่าจะดีมากช่องวางแก้วน้ำคืออาจจะไม่ได้นั่งจริงจังแต่ถ้าเด็กนั่งอ่ะเขาได้ใช้เป็นรถที่เบาะแถว3ไม่ได้ถึงขั้นแย่มากนักนะครับ โอ้แต่ headroom ก็ เหลือน้อยละ ฝ่ามือหนึ่ง แน่นๆผมก็มองว่าเป็นทางเลือกสำหรับคนที่รอช่วงปลายโมเดล แล้วก็อาจจะรอเรื่องอื่นด้วยเช่นแคมเปญโปรโมชั่นจาก dealer ต่างๆนะครับแล้วก็ต้องการ PPV ที่ราคาไม่แรงอาจจะไม่ใช่คนที่แบบต้องการเน้นเทคโนโลยีคือเป็นคนที่แบบต้องการ PPV ไว้ใช้งานจริงๆนะครับมันก็จะเป็นกลุ่มนี้แหละที่จะมองเห็นความสำคัญว่าจะเลือกเกรดตัวเริ่มต้นของแต่ละค่ายเอามา weight ดูแลนะครับเรื่องศูนย์บริการนะครับเรื่องพละกำลังเครื่องยนต์เรื่อง option นะครับเรื่องการขับขี่คือทั้งหมดนี่แหละก็จะเป็นตัวตัดสินนะครับวันนี้ผมแค่มาบอกเล่าว่า Fortuner Leader S เป็นอย่างไรมีอะไรให้บ้างอะไรขาดหายไปอะไรยังไม่มีในราคานี้ท่านใดมองว่าตอบโจทย์ก็จะได้ตัดสินใจได้ท่านใดมองว่าเอ้ยคู่แข่งขันน่าสนใจกว่าก็จะได้เลือกได้ถูกใจภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับการขับขี่มันก็ตามมาตรฐานของ Fortuner นะเราทราบกันดีครับต่อให้เป็นตัวท็อปสุดนะ ก็ยังมีหลายเจ้าที่แบบเก็บอาการผิวถนนได้ดีกว่าเนียนกว่านะครับหรือว่าเครื่องยนต์แรงกว่าผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับทราบกันดีอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะ Fortuner มันขายมาเนี่ยผมว่ามันร่วม10 ปีแล้วนะครับเกือบจะ10 ปีแล้วฉะนั้นทราบมันดีอยู่แล้วนะครับว่าเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรพละกำลังเท่าไหร่ 2.8 ลิตรเท่าไหร่มีกี่เกรดเกรดไหนน่าสนใจนะครับวันนี้เราก็
มาพูดคุยอัปเดตกันนะครับสำหรับคนที่สนใจเจ้า Leader S ในโฉมของ Fortuner Generation ที่ 2 นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมและทีมงานของ MassAutoCar ทุกคน ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ